มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 52 นะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 28 นะคะ ด้านค่าความร้อนนะคะ ค่อนข้างสูงเลยนะคะ รถ Ford Focus นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำนะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะคะ ด้านค่าเกจความร้อนนะคะ ก็ไม่ลงนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 50 นะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 29 นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพน้ำที่ล้างออกมานะคะ ก็ค่อนข้างดำนะคะ มีกลิ่นไหม้นะคะ ชัดเจนนะคะ รถ Ford Fiesta นะคะ ตอนนี้เราก็ถอดตัวอะไหล่ออกมาเรียบร้อยนะคะ คันนี้เจอก็คือตัวคอมแอร์ล็อกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถอดแผงแอร์ออกมาเรียบร้อยนะคะ คอมแอร์นะคะ เราก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นเซตอะไหล่นะคะ หลักๆนะคะ ก็จะเป็นตัวคอมแอร์นะคะ ตัวลูกหมุนได้แต่ตัวลูกปืนนะคะ ตัวด้านหน้านะคะ ก็คือล็อกไปแล้วนะคะ หมุนไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีแผงแอร์นะคะ ตัวแผงแอร์นะคะ เมื่อเช้าที่เราเช็คนะคะ ก็คือความร้อนขึ้นสูงนะคะ เราฉีดน้ำนะคะ ตัวความร้อนก็ยังไม่ลดนะคะ นี่ก็จะเป็นไส้กรองไดเออร์นะคะ ค่อนข้างดำเลยนะคะ แล้วก็จะมีกรองแอร์นะคะ แล้วก็จะมีสายพานนะคะ ที่ลองลึกนะคะ เริ่มลึกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตู้แอร์กันนะคะ รถ Ford Fiesta นะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวคอนโซลออกมานะคะ
นี่แหละท่านี้เลย
ก็ออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์นะคะของรถฟอร์ดนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของกองแอร์นะคะ ฝุ่นก็ค่อนข้างอุดตันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์ที่มีกองแอร์นะคะ คันนี้นะคะ ก็เคยล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดมานะคะ ก็จะสะอาดแค่ตรงขาวๆตรงนี้นะคะ ส่วนนี้ก็ยังดำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้นำตู้แอร์ไปเช็ครั่วกันนะคะ ตู้แอร์ของรถ Ford Fiesta นะคะ รั่วชัดเจนนะคะ หม้อน้ำของรถ Ford นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้นะคะ มีเศษฝุ่นอยู่นะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หม้อน้ำของรถ Ford นะคะ ล้างทำความสะอาดให้นะคะ สภาพน้ำที่ออกมานะคะ ค่อนข้างดำเลยนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Ford นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ล้างทำความสะอาดชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Ford นะคะ ล้างทำความสะอาดให้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ หลังจากที่เรายกตัวคอนโซลออกนะคะ เดี๋ยวเราจะดูดฝุ่นแล้วก็เช็ดฝุ่นทำความสะอาดให้นะคะ คันนี้นะคะมีตะแกรงมาให้เรียบร้อยนะคะ